คุณผู้ชมฮะมันมีคดีแปลกอยู่คดีหนึ่ง
อืม
คือขอเปิดภาพที่เกิดเหตุก่อนก็แล้วกันมันก็ไม่มีรั้วรอบขอบชิดนะฮะเหมือนกับเป็นเพิงพักแล้วบังเอิญว่าเพิงพักหลังเนี้ยมีผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะเขานอนอยู่กับสามี
ค่ะ
แล้วปรากฏโดนยิงกอกปาก คุณผู้ชมคิดว่าใครยิงฮะ นอนอยู่กับ ผัวเขาเอาง่ายๆคุณผู้ชมเห็นที่อยู่เขาใช่ไหมจุดตรงนี้มันคือเพิงพักเนี่ยนะฮะ โดยอยู่ในพื้นที่สภ.ด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีคือที่ต้องเปิดภาพนี้ให้ดูไม่แน่ใจมีภาพเพิงจริงๆไหมลองเอาให้ดูสักนิดหนึ่งเพราะนี่คือที่เกิดเหตุวันนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้ที่โดนยิงกอกปากคุณผู้ชมฮะแกอาการหนักชื่อว่าพี่ทองปานนี่ พี่ทองปานนอนกับสามีแล้วปรากฏเออผมใช้คำผิดขออภัยพี่ทองปานนอนกับเพื่อนชายสามีไม่ได้สามีไม่ได้ขอโทษเพราะว่าพี่ผู้ชายเนี่ยเขามีเมียหลวงอยู่ขอโทษขอโทษใช้คำผิดนะฮะ
อาคนสนิท ใช่ค่ะ
พี่ทองปาน
อรุณอา
นอนกับเพื่อนชายเพื่อนกันก็ไม่แปลกหรอกมั้งนอนกระต๊อบเดียวกันนะฮะแล้วที่น่าสนใจก็คือแกโดนยิงปาก
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมฮะเข้าคอทะลุปาก คำถามก็คือขอเปิดกระต๊อบเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นให้ดูหน่อย ล่าสุด ตอนที่เขานอนอยู่กับเพื่อนชายชื่อว่าพี่อรุณ พี่อรุณบอกผมไม่รู้เรื่องเอาเหรอโดนยิงตอนไหนอะ
อืม
ผมบอกว่าตอนนั้นฝนมันตกอะแล้วผมได้ยินเขาร้องโอ๊ย เอ้าเธอโดนยิงเหรอ คุณผู้ชมฮะนี่คือสภาพคุณทองปาน คำถามก็คือนอนด้วยกันแล้วใครยิงกอกปากนี่คือปริศนา
อืม
กลับมาตรงนี้ วันนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยเลยส่งน้องหยกไปเนี่ยนะฮะก็เพื่อความเป็นธรรมกับพี่อรุณเราไปเจอพี่อรุณด้วยเพื่อนชายซึ่งนอนติดกันกับคุณทองปานที่แคร่ตัดภาพไปที่แคร่และพี่อรุณหน่อยฮะ เราก็ถามบอกพี่วันนี้เขาจำลองท่านอนให้ดูด้วย
ค่ะ
เขาเป็นเพื่อนกันนะแต่สนิทกันนอนเตียงเดียวกันเนี่ยนะฮะพี่อรุณแกมีภรรยาแต่เห็นบอกว่าเลิกกันไปแต่ยังไม่หย่านี่ฮะอ่ะมีเสียงไหม
อืม
มีเสียงไหม
มีค่ะมีค่ะ
ไม่แน่ใจมีเอ่อ มันจะมีลักษณะของท่านอนนี่เนี่ยฮะเขานอนยังไงเมย์อธิบายหน่อยสิ
เนี่ยค่ะ เขาก็นอนข้างๆกัน อยู่ข้างๆกัน เขาจะอธิบายให้ฟังว่าเสียงปืนจะมายังไงค่ะ
นี่
เดี๋ยวลองฟังดูก็ได้ค่ะมีเสียงค่ะมีเสียงแกอธิบาย
อ่ะมีมีเสียงไหมเปิดเปิดเสียงหน่อย
ไปนอน
ตอนนั้นลุงนอนข้างไหนมันมีมันมีขวากับซ้าย
เนี่ยผมนอนอย่างเงี้ยครับ
ลุงนอนข้างซ้าย
ครับ
แล้วป้านอนตรงไหน
นอนพักทั้งนี้หมอน
ป้านอนข้างขวา
เอ่อหมอนใบนี้เนี่ย
อืม แล้วพอเราได้ยินเสียงปั้งทำไง
เนี่ย บางผมก็อย่างนี้ผมก็ลุกมาอย่างนี้แล้วเขาก็ลุกอย่างอย่างเดียวกับผมนี่เนี่ย ผมก็เลยถามว่าเล็กเสียงอะไรเสียงอะไรมันดังที่ไหนเขาบอกเขาไม่รู้
อืม
พอไม่รู้โอ้โอ้เจ็บเจ็บผมก็ว่างี้
อืม
บอกเอาไปไรเจ็บตัวเล็กไปไรเจ็บ ไม่รู้เป็นไรก็จับเนี่ยก็ที่เลือดเห็น
อืม
บอกโหนั่นนั่นมันอะไรนั่นแล้วเนี่ย เลือดเลือดฉันถูกยิงจะรู้ฉันถูกยิงมันรู้ได้ไงว่ามันถูกยิงว่าที่แรกบอกไม่รู้
อืม
ก็เลยผมก็พอพอจริงๆก็ ดึงเขาเนี่ยคนลงกระรอนเมื่อคืนคว่ำหมดเนี่ย
อืม
แล้ววิถีปืนมาจากทางไหนวะ
น่าจะเป็นทางนี้ครับทางไอ้เนี่ยตรงต่อมา
คุณผู้ชมครับแกก็สาธิตให้ดูเหมือนนักแสดงเลยทำเสียงร้องไห้ประกอบได้เหมือนจริงโอ้ฉันถูกยิงไหนน้องเพเพเสียงกลับไปหน่อยดิคือคุณผู้ชมฮะเอาจริงอะไรคนแบบไม่เชื่ออันนี้พูดตรงๆเป็นไปได้เหรอพี่พี่นอนกับเพื่อนน่ะแล้วเพื่อนพี่โดนยิงเข้าปากแล้วพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม เออ ค่ะ อืม อืม
คุณผู้ชมฮะอย่างที่ตอนที่แกสาธิตปรากฏว่าเราก็ถามบอกเอ๊ะทางด้านของพี่อรุณใช่ไหมแล้วบอกพี่อรุณแล้วตอนที่ผู้หญิงอ่ะที่นอนข้างๆโดนยิงอ่ะแกบอกตอนนั้นฝนตก
อืม
แกตื่นมาเนี่ยที่แกบอกตกใจเพราะผู้หญิงกลุ่มอย่างนี้แล้วเหมือนกับโดนยิงมีเสียงสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
คำถามก็คือแล้วพี่คิดว่าใครยิงเจ้าตัวบอกหนึ่งคือฝนมันตกและที่สำคัญคือเหตุการณ์ทั้งหมดเขารู้ไหมใครยิง
เขาบอกว่าไม่รู้ เพราะว่าตอนนั้นน่ะไม่ได้ยินเสียงคนวิ่ง แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แค่ได้ยินเสียงปั้ง แล้วเขาสะดุ้งตื่นมา แล้วทางด้านพี่ทองปานก็บอกว่าฉันถูกยิง ฉันถูกยิง ก็รีบลากพาประคองพี่ทองปานไปขอความช่วยเหลือเนี่ยค่ะ
เขาเนี่ยคนลงกระรอนมีอยู่ครั้ง แต่ก็ โอ้ ก็เกือบเดือนแล้วนะ
อาทะเลาะกันเรื่องอะไร
ก็เรื่องครอบครัวก็จิ๊กจ๊อกนี่แหละ
อืม
ลูกกุงลูกมืออะไรเนี่ย
อืมเป็นยังไงอะทะเลาะ
พอลูกเขาติดยา
อืม
พอพูดง่ายเขาตามใจลูกเขาด้วย
อืม
ก็พูดง่ายที่เขาทำงานมา ไม่ไม่ได้เอาเงินมาที่นี่เลยนะพอเขาก็เอาเงินไปทางครอบครัวเขานู้น
อืม
เลยถามว่าเอาเล็กแล้วตังค์ไปไหนหมดทำงานไม่มีหมดแล้วแล้วตังค์ไปทำอะไรหมดเขาก็ไม่ได้ตอบอะไร
อืม อืมคือเขามีครอบครัวมาก่อนหน้านี้แล้ว
ก็ มีแล้วเขามีลูกสามคน
มีลูกติดของเขา
ครับ
แล้วกับ
ครับเอาแหละจะยังไงก็ตามแต่อรุณเนี่ยอ้างว่าเเขาไม่รู้ว่าใครยิงแต่คุณผู้ชมฮะชาวบ้านอันนี้ด้วยความเคารพนะลุงอรุณอย่าโกรธนะตัดภาพลุงอรุณหน่อยก็ได้เพราะลุงอรุณเองถูกชาวบ้านบอกว่าเขาชอบทะเลาะกับทองปาน
ค่ะ อืมอืม อืม
จนกระทั่งวันนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรกับลุงอรุณเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าวันนี้เราไปเจอภรรยาหลวงของอรุณเพราะอย่างที่บอกคุณทองปานเป็นเพื่อน
อืม ค่ะ
คุณอรุณมานอนใกล้ๆก็นอนกันแบบเพื่อนๆเนี่ยนะฮะแต่เมียหลวงอ่ะเขามีฮะปรากฏเราไปเจอป้าถาวรเป็นเมียหลวงของลุงอรุณอ่ะ ตัดภาพลุงอรุณขึ้นมาด้วยฮะให้ดูหน้าสักนิดหนึ่งลุงอรุณเมื่อกี้คนที่สาธิตคนนี้แหละฮะเมียเขาฮะถามลุงอรุณบอกว่าเป็นยังไงนิสัยใจ ใจคอเป็นยังไงเขาบอกตอนแรกอรุณเหรอเป็นคนดีแต่หลังๆอรุณเปลี่ยนเป็นคนอารมณ์ร้อนทำให้ตัวเองมีปากเสียงกับอรุณ แต่ยืนยันอรุณไม่เคยลงมือทำร้ายจนเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วอรุณแอบไปมีสาวอีกคนหนึ่งก็คือน้องทองปานคนที่โดนยิงกรอกปากตอนนั้นตัวเองบอกเลยว่าอรุณแกจะเลือกใครฉันคือเมียหลวงหรืออยากมีเมียน้อยปรากฏว่าอรุณเลือกอีกคนหนึ่งแต่อรุณไม่ยอมเซ็นใบหย่าตัวเองก็เลยรู้ว่าอรุณไม่ยอมเลิกกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็เลยอยู่กันอย่างเงี้ย
อืม อืม
ถูกไหมฮะอยู่กันอย่างนี้แหละ ยอมรับว่าต่อให้อารุณจะไปอยู่กับเพื่อนทองปานที่โดนยิงกอกปากแต่ก็ยังแวะกลับมาหาเมียหลวงเหตุการณ์ที่ทองปานถูกยิงขอไม่ให้รายละเอียดเพราะผู้หญิงคนนี้ไปนอนอยู่กับข้างๆสามีฉันแล้วมีปัญหากับฉันก็ให้ไปคิดเอาว่าใครยิงไม่ขอพูด
อืม อืม
ก็เขามีเมียน้อยอ่ะ
อืม เราเราจับได้ว่าไงตอนนั้น
จ้ะ แล้วจะได้ก็ก็ปล่อยเข้าไป
อืม
จ้ะ
แล้วเมียน้อยเขาคือป้าเล็กคนนี้ไหม
ใช่
อ่า เราจับได้คือเราไปเจอเขาอยู่ด้วยกันหรือว่าไง
ก็เขาว่าเจอเจอกันนี่แหละ
อืม
เออ
แล้วเราบอกเขาว่าไงตอนนั้น
ก็บอกเขาว่าก็ไปห้างเขาเขาก็บอกว่าเออก็แล้วแต่เขาก็ปล่อยเข้าไป
อืม คือให้เขาเลือกเอาเอง
เขาเลือกเองเขาเลือกเองอ่ะ
อา
จ้ะ
แล้วเขาเลือกเมียน้อยว่า
เขาเลือกเมียน้อยเขาไม่ได้เลือกป้า
อา แล้วตอนนั้นเราเป็นยังไงตัดขาดเลยไหม
จ้ะ
หย่ากัน
ตัดขาดเลย ยังไม่ได้หย่าค่ะ
อืม ตอนนี้ยัง ยังจด
เออข้อย่าเขา เขาไม่หย่าให้อ่ะ
เขาไม่ยอมหย่า
จ้ะ
แต่ว่าไม่ ไม่อยู่กับเรา
ไม่อยู่ไม่ให้อยู่หรอก
อืม แล้วทีนี้พอเขาย้ายไปอยู่กับเมียน้อยเนี่ย พฤติกรรมนิสัยเขายังมี ยังเป็นใจร้อนอยู่ไหม?
ก็ป้าไม่ ไม่รู้นะ
อืม
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นล่าสุดเนี่ยชาวบ้านมีความรู้สึกของชาวบ้านใช่ไหมลองเปิดกระต๊อบที่เขานอนด้วยกันหน่อยเนี่ยนะฮะเพราะชาวบ้านบอกว่าพี่อรุณเนี่ยชอบทะเลาะกับทางด้านของคุณทองปานตอนนี้ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนลงมือยิงเพราะอาวุธปืนไม่เจอถูกไหม
ค่ะ อืม
อาวุธปืนไม่เจอเนี่ยนะฮะนี่เขานอนกันอย่างนี้เลยอ่ะจบเรื่องนี้คุณผู้ชมฮะ